อุ้ยเจนหนูมึงเอาตัวที่โคตรพ่อโคตรแม่ late game แล้วเสือกยังไม่เก่งมาเล่นเนี่ยนะ
มึงดูถูกไอรีบ่
ดูไว้เพื่อนป่าตัวจริงอะ damage เขาต้องถึง
ระวังด้วยล่ะ ปืนไม่ใช่ของเล่น
อืมพูดโม้อย่างนี้แหละสุดท้ายก็
ระวังด้วยล่ะ ปืนไม่ใช่
I'm just too hot to handle.
โดนอีกแล้ว
โดนดิ
ให้ดวงใจไฟทวิน เป็นผู้ปิดทองหลังพระ
สวย ลากเพื่อนมาตายด้วยอ่ะ
ให้พอกว้างกว่า ลูกที่
An enemy has been defeated. Onslaught. Been defeated.
สวย
An enemy has been.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Legendary.
อยู่ตรงนี้จ้ะ
Double.
ระวังด้วยล่ะ ปืนไม่ใช่ของเล่น
เป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลัง